หน้าจอ CAT320D2 นะครับว่ากดแล้วมีข้อมูลอะไรให้เราดูบ้างนะครับ หน้าจอรุ่นที่ท่านเห็นนี่เป็น D2 รุ่นแรกนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบตั้งนะครับ จอตั้ง ถ้าเป็น 313D2 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นจอนอนละนะครับมาเปิดดูสิครับ หน้าจอนี้เป็น LCD นะครับ ความคมชัดมากขึ้นนะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆเดิม คล้ายเดิมหมายถึงว่าคล้ายๆรุ่น 320D Common Rail นะครับ ก็คือข้างบนนี้เป็นนาฬิกานะครับ บอกชั่วโมง บอกระดับลูกบิด ส่วนหน้าปัดเรืองแสง 3 อันนั้นก็เหมือนเดิมครับ เป็นระดับความร้อนน้ำ ความร้อนไฮดรอลิก และน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ มีแถบสัญญาการเตือนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเครื่องมือที่เลือกนะครับ ตรวจสอบข้อมูลของเหลวที่ขึ้นเตือนมาเป็นเรื่องของให้ไปตรวจสอบตัวกรองของเหลวนะครับ ว่าถึงอายุเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับ แล้วเปลี่ยนถ่ายแล้วต้องมาเซตตั้งค่านับชั่วโมงใหม่ไม่งั้นก็จะขึ้นเตือนนี้ไม่หายนะครับ การเข้าเมนูนะครับเข้าได้ตัวเดียวนะครับ มีการเข้าเมนูตัวนี้กดปุ่มเข้าไป เมนูหลักนะครับมารวมอยู่ตรงนี้เลยทั้งหมด 9 บรรทัดนะครับ เรามาดูไล่ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ การตั้งค่าและการแสดงผลนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สามารถปรับนาฬิกาปรับความสว่างและเลือกหน่วยนะครับ ที่จะแสดงในหน้าจอได้ อันที่ 2 เลือกภาษาครับ ก็จะมีภาษาต่างๆนะอันนี้เป็นภาษาไทยครับ เข้ามาแล้วปรับตั้งง่ายนะครับ นะ การตั้งค่าโหมดกำลังตัวนี้นะครับ ขอจะตั้งค่าโดยศูนย์บริการครับเขาล็อกไว้นะครับ ผมจะลองใส่ รหัสดูนะครับ รหัสผ่านไม่ถูกต้องนะ อันนั้นเป็นข้อมูลของศูนย์บริการนะครับ ไม่สามารถเปิดเผยได้ ระยะการซ่อมบำรุงเมื่อกี้ที่บอกครับเนี่ยกดเข้าไปจะมีบอกว่าน้ำยาระบายความร้อนเครื่องยนต์ก็คือน้ำหล่อเย็น นะน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกตัวไหนที่เกินนะครับ ก็จะมีแดงขึ้นมาให้เลยนะครับ น้ำมันชุดเฟืองท้ายก็คือตัวเดินนะครับน้ำมันแกนหมุน รุ่นที่แล้วรุ่นดีแปรงงมากรุ่นนี้งงกว่าเดิมนะครับเฟืองท้ายก็คือเฟืองขับตัวเดินนะครับ แกนหมุนคือเฟืองสวิงอุปกรณ์แยกน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำก็คือกรองดักน้ำนะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงรุ่นที่2กรองเครื่องพวกนี้ก็จะมีที่แดงๆนี่แหละที่จะขึ้นเตือนว่ามันเกินแล้วนะเปลี่ยนได้แล้ว ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ต้องมาเซตตั้งนะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นโชว์หน้าจอหน้าแรกเมื่อกี้นี้นะครับต่อไปเป็นเลือกเครื่องมือนะเครื่องมือนี้ก็สามารถกำหนดได้นะครับเพิ่มเติมได้แล้วก็มาเลือกนะครับ ข้อมูลรวมปัจจุบันนะครับ ตรงนี้เป็นชั่วโมงนะครับต่างๆนะครับ อันนี้ใช้วิเคราะห์ได้ว่าเดินเยอะไหมนะครับประมาณนั้น เพราะว่าเขาจับการเดินจาก pressure switch ของตัวเดินมอเตอร์การเคลื่อนที่ไงครับรถ 12,000 ชั่วโมงแต่เดินแค่800 เองนะครับแล้วก็การใช้เครื่องมือต่างๆ บางคันที่ไม่ได้ใช้ปุ้งกี่อย่างเดียวเอาไปดูประสิทธิภาพก่อนนะครับ ตัวนี้บอกอะไรเรานะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อย แรงดันแบตเตอรี่นะครับก็คือบอกว่าไฟชาร์จหรือไม่ชาร์จครับเพราะว่าการชาร์จระดับการชาร์จของไดชาร์จ จะอยู่ที่ 28 27.5 ถึง 28 โวลต์นะครับก็คือต้องเกิน 24 ไว้นะครับ ถ้าเราดูจากระดับการชาร์จตรงนี้ถ้ามันต่ำกว่า 24 ได้ 23จะแสดงว่ามันไม่ชาร์จนะครับ หรือว่ามันชาร์จน้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ มันก็เกิดความผิดปกติให้เป็นข้อมูลที่สามารถเอาไว้วิเคราะห์ได้เลยนะครับ ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ อุณหภูมิน้ำระบายความร้อนนะโอ้ ยาระบายความร้อนนะมาเขาพยายามแก้ไขการแปลภาษาไทยจากรุ่นก่อนนะครับ รุ่นดีให้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แรงดันทางออกปั๊ม 1 ปั๊ม 2 นะครับ แรงดัน power shift นะครับ จากรุ่นก่อนเขียนว่าแรงดันเปลี่ยนกำลังซึ่งไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้วในรุ่น D2 พัฒนาเรื่องภาษานะครับ ให้คนไทยอ่านแล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับ แรงดันทางออกนะครับ แรงดัน power shift ก็คือแรงดันที่น้อยควบคุมปั๊มนะครับ อีกอันนึงก็คือการซ่อมบำรุงสามารถเข้าไปได้โดยช่างนะครับ ช่างจะเข้าไปได้นะครับ อันนี้นะครับจะมีรายละเอียดมากขึ้นมากกว่ารุ่น D ด้วยซ้ำนะครับ มันจะแยกหัวข้อชัดเจน ECM summary นะครับของกล่องต่างๆ ก็ข้อมูล เบื้องต้นของกล่องต่างๆ part number product number hardware software ใช้เบอร์อะไรนะครับ มีทั้ง machine control แล้วก็เป็น engine นะครับ engine ตัวนี้ไม่มีนะครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาไม่ใช่ common rail นะครับ กล่องเครื่องยนต์ก็เลยไม่มีก็เหลือแค่ machine control กับ monitor นะครับ ต่อไปนะครับ diagnostic หรือว่าการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ก็คือ ตัวเช็คหาโค้ด error นะครับ ตรงนี้นะครับ active ก็คือโค้ดปัจจุบันแต่คันนี้ไม่มีนะครับ ก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ Logged นะครับ diagnostic code นะครับ ก็คือประวัติที่เคยเกิดขึ้นนะครับ โอเค active event นะครับ ไม่มีเลยสำหรับคันนี้นะครับ ไม่มีโค้ดเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปดัต status ครับ อันนี้คล้ายๆ ข้อมูลไม่คล้ายๆหรอก ผมว่าเหมือนนะ เหมือนกับรุ่น 320D Common Rail นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มเติมมาบางส่วนนะครับ อย่าง status นี่จะแบ่งหัวข้อมาละเอียดกว่านะครับ ในหมวดแรกคือ general คือข้อมูลทั่วไปนะครับ เป็นให้สังเกตนะครับ มี design engine speed และ engine speed นะครับ ถ้าคำว่า design นำหน้าเนี่ย มันแปลว่าค่ากำหนดนะครับกำหนดมาแล้วนะครับ คือกับค่ากำหนดคือ 1,000 นะครับ รอบก็ต้องได้ 1,000 ด้วย อันนี้ก็ รอบสวิงไปหน่อยนะครับ เกินไปนิดหน่อยนะครับ สามารถดูเปอร์เซ็นต์ fuel เลยว่าเป็นเปอร์เซ็นต์คือน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันโซล่าเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้ากรณีอุณหภูมิของน้ำมันไฮดรอลิกอุณหภูมิของน้ำนะครับ มันเป็นขีดเนี่ยดูที่หน้าจอหลักเนี่ยมันดูยาก อยากดูเป็นตัวเลขนะครับ ให้ละเอียดขึ้นก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้นะครับ บอกสถานะนะครับของ solenoid lock level นะครับ hydraulic lock switch นะครับนี่สถานะของไดชาร์จนะครับ แล้วก็แรงดันไฟชาร์จนะครับ ambient air temperature คืออุณหภูมิโดยรอบนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์น่าจะไม่ได้ติดตั้งไว้ ambient คือ รอบๆ บริเวณรอบๆ ก็0องศานี่แสดงว่าไม่ได้ติดตั้งไว้ Design Fan Speed นะครับเป็นรุ่นที่ใช้ มอเตอร์พัดลมนะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ จะสามารถกำหนดรอบได้ จะมีเนี่ยค่ากำหนดนะครับกำหนดให้ความเร็วรอบ ของพัดลมนะครับ เป็นเท่านี้แล้วก็รอบจริงเท่านี้รอบจริงไม่ขึ้นแสดงว่าไม่ได้รุ่นนี้ไม่ได้ติดตั้งนะครับ เนี่ยเยอะเลยนะครับของ status นี่ปั๊ม load นะครับ เป็นส่วนของปั๊มก็มี แรงดันนะครับของปั๊ม 1 ปั๊ม 2 สามารถทดสอบ pressure switch ไปได้เลยในตัวในห้องนี้นะครับ ในของปั๊ม low นะฮะจาก low เป็น high ครับผมจะโยก control low เป็น high เห็นไหมครับ left travel นะครับก็คือตัวเดินแถบซ้ายนะครับผมจะลองโยกดูนะครับโยกดูเนี่ยมันจะจาก off จะเปลี่ยนเป็น on นะครับนี่จะเป็น state travel pressure switch นะครับจะในกรณีที่เดินตรง คู่นะครับเดินคู่เร็วๆเนี่ย ตัวนี้จะทำงานนะครับ จะเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องของบูมไวนะครับ อันนี้เป็น สวิตช์อีกแบบหนึ่งคือสวิตช์กรองไหลกลับของไฮดรอลิกนะครับ ลองถ้ามี solenoid นะครับสามารถเข้าไปดูได้ว่าเตากระต่ายเปิดปิดอยู่อะไรอย่างนี้ครับสามารถกด test ได้นะครับว่าหน้าจอกล่องรับรู้ไหมเนี่ยผมกดแล้วนะครับเป็นกระต่ายแล้วนะกระต่ายแต่ว่า Travel Speed Solenoid คือ Solenoid ยังไม่ได้ทำงานนะครับต้องมีโยกตัวเดินก่อนนี่ผมโยกตัวเดินปุ๊บ กล่องรับรู้ว่าเราโยกแล้วถึงจะปล่อยไฟไปที่ solenoid นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอการกดหน้าจอ D2 แต่เพียงเท่านี้ครับ